สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสังคมมต้น by พี่หมอเจนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็ได้นำโจทย์ดีๆในสาระเศรษฐศาสตร์มาให้น้องได้ฝึกทำกันอีกแล้วนะครับ น้องลองไปดูโจทย์พร้อมพี่กันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยจะถามว่าหน่วยงานใดต่อไปนี้นะครับ เป็นหน่วยงานที่ให้กู้ยืมเงินในการสร้างถนนสายเอเชียนะครับ choice แรกคือ เอส แคป นะครับ อี เอส ซี เอ พี choice ข้อที่สองคือ เอ ดี บี นะครับ choice ข้อที่สามคือ ไอ เอ็ม เอฟ และ choice ข้อที่สี่ก็คือ โอ อี ซี ดี นะครับ โดยทั้งสี่หน่วยงานเนี่ยก็คือเป็นเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แต่มันจะให้ในรูปแบบต่างๆนะครับ น้องต้องลองดูว่าอันไหนเนี่ยที่เป็นคนให้เงินในการสร้างถนนสายเอเชีย ถนนสายเอเชียเนี่ยเราจะย่อว่า เอ เอช นะครับ ตัว A แล้วก็ตัว H นะครับ คือ อาเซียน Highway นะครับ ซึ่งถนนอันนี้ก็คือเป็นถนนหลักในประเทศไทยที่มีการสร้างผ่านเมืองสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างอย่างเช่นถนนสายเอเชียหลักๆของเมืองไทยเนี่ยก็เป็นสายที่สร้างพาดจากภาคกลางนะครับ ไล่ขึ้นไปจนถึงภาคเหนือนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เอ เอช ทีนี้ถามว่าแล้วใครล่ะที่เป็นคนให้เงินในการมาช่วยสนับสนุนในการสร้างถนนสายเอเชียนี้ขึ้นมา choice ก็ให้มาสี่ choice นะครับ น้องลองคิดกันดูก่อน อ่ะเมื่อน้องได้ลองทำกันดูนะครับ พี่ขออนุญาตเฉลยนะครับ choice ข้อนี้จะต้องตอบว่า เอส แคป นะครับ เอส แคป ถามว่าชื่อเต็มมันคืออะไร มันย่อมาจาก Economic and Social Commission for Asia and the Pacific นะครับ ตัว เอส แคป เนี่ยน้องจะเห็นว่าภาพที่พี่ได้นำมาอย่างอย่างภาพข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นขีดสีแดงๆเนี่ยเขาเป็นการถนนเป็นการสร้างถนนเพื่อให้มันเชื่อมกันทั้งภูมิภาคนะครับ พี่จะส่งมาให้น้องดูในในส่วนของในแถบเอเชียเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า อาเซียน Highway Network นะครับ ก็คือเป็นโครงข่ายที่นะครับ เป็นโครงข่ายที่เชื่อมของเอเชียนะครับ โดยที่อย่างของประเทศไทยเนี่ยน้องจะเห็นว่าตรงนี้มันคือแบงคอกใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะมีแบบสร้างลงมาที่ภาคใต้เพื่อไปเชื่อมกับมาเลเซียนะครับ ในขณะที่ตรงนี้ก็สร้างขึ้นไปที่ภาคเหนือ อันนี้เขาเรียกว่าถนนสายเอเชียหรืออาเซียนไฮเวย์ หน่วยงานที่ให้สนับสนุนเงินเนี่ยก็คือตาม choice ที่พี่ได้บอกไปนะครับ ก็คือต้องตอบว่า เอส แคป มันคือชื่อภาษาไทยเนี่ยคือคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียแปซิฟิกนะครับ โดยที่หน่วยงานนะครับก็จะมีตั้งตั้งหลักๆเนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็แถบเอในแถบเอเชียเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ รวมไปถึงยังมีประเทศสหรัฐอเมริกา พี่ให้น้องดูตรงนี้นิดนึงนะครับ คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีดินแดนส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ติดแถบไปทางทางทางแคนาดา ตัวนี้จะเรียกว่า阿拉สกานะครับ ชื่อเป็นรัฐ阿拉สกาที่ตรงนี้จะไปเชื่อมกับประเทศรัสเซียนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นหน่วยงานหลักที่มีการให้เงินเพื่อสร้างถนน ทีเนี้ยน้องลองกลับมาดู choice อื่นนะครับ เอ ดี บี คืออะไร เอ ดี บี เนี่ยชื่อมาจากคำว่า ASEAN Development Bank ชื่อภาษาไทยคือธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะให้เป็นแบบพวกให้เงินกู้นะครับ ซึ่งเป็นเงินแบบให้เปล่า แล้วก็ยังให้ความช่วยเหลือทางวิชาการต่างๆ ในขณะที่ choice ข้อที่สามนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือ Internet คือ International Monetary Fund นะครับ อันนี้คือองค์กรนะครับที่ให้ความช่วยเหลือทางการเงินในยามที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมี เอ่อได้รับพิษทางเศรษฐกิจ อย่างเช่นต้มยำกุ้งเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ของประเทศไทยเนี่ยทำให้เราเนี่ยขาดดุลการขาดดุลการชำระเงิน แล้วก็มีการขาดดุลสำรองระหว่างประเทศไปเยอะมาก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่ให้เงินสนับสนุนตรงนี้นะครับ choice ข้อสุดท้ายนะครับคือ โอ อี ซี ดี โอ อี ซี ดี เนี่ยคือ Organization for Economic Cooperation นะครับ and Development เป็นเป็นองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนา แต่องค์กรเนี่ยจะปรากฏอยู่ในพวกประเทศเกาหลีใต้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศหลักๆในแถบยุโรป ดังนั้นเนี่ยไทยเนี่ยยังอยู่ในฐานะของเป็นประเทศผู้สังเกตการณ์เราก็ไม่ได้รับเงินไอการสร้างถนนสายเอเชียนะครับ ข้อนี้จึงต้องตอบ choice หนึ่งหรือ เอส แคป นั่นเองนะครับ โจทย์ข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ น้องอาจจะเห็นว่าชื่อที่เป็นองค์กรทางการเงินระหว่างประเทศเนี่ย ชื่อมันจะแปลกๆ หลักการจำก็คือให้น้องต้องไปดูชื่อเต็มของมัน แล้วเราแปลตามตัวเราจะรู้ว่าไอ้หน่วยงานเนี่ยมันทำหน้าที่ในการ support หรือว่าช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้สาระดีๆเกี่ยวกับความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ไปนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นสาระอะไรให้น้องๆได้ลองติดตามกันต่อนะครับ สวัสดีนะครับ